ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เรามา เขื่อนแม่งัดนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงพอดีเป๊ะนะฮะ จริงๆมาถึงก่อนละ วันนี้เรามีทริปกับกลุ่มเมียนมงนะครับผม เมียนมงเชียงใหม่เนาะ อยู่ที่เขื่อนแม่งัดนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาพอกันว่าเราจะ ได้ป่าหรือเปล่า รอติดตามนะฮะ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะฮะ คนก็เริ่มมาลงทะเบียนนักแล้วนะครับผม นี่นะบรรยากาศการลงทะเบียนนะครับผม นี่นะฮะเฮาปะนะเอบิ๊กบอยนะครับผม มาร่วมทริปตัวนะฮะ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาออกเรือนะครับ ปล่อยตั๋วนะครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฮะ วันนี้มาเรือตัวน้องแชมป์นะครับผม เดี๋ยวเราไปรอพอนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง ไป
One, two, three, come on!
ครับ ตอนนี้ก็พักเที่ยงนะครับผม กินข้าวกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวสักกำ จะออกไปต่อนะฮะ ผมยังปามอยู่เลยนะครับ น้องแชมป์ได้ไปตัวหนึ่งแล้วนะ มาตันได้ถ่ายรูปสักกำ เดี๋ยวรอพอกันต่อครับว่าบายนี่เป็นยังไงนะครับผม
ได้แชมป์ ของแชมป์ แชมป์สหพาณิชย์
ไม่ต้องไม่ต้องมีใครสู้แล้ว
กระสูบใหญ่ เออแข็งมันนี่เอาเอาไงเอ้าหนึ่งจุดสองแปด หนึ่งจุดสองแปด
มันเป็นตะปูอ่ะแชมป์
หนึ่งจุดสองแปด
มันเป็นตะปูอ่ะ